Bitkub 101 ใช้เหรียญ KUB แลก Fee Credit บนแอป Bitkub ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมภายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานเหรียญ Bitkub นะครับในการซื้อ Fee Credit นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะฮะจะมี playlist นะครับสอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค ก็เปิดแอป Bitkub ได้เลยนะฮะ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องทำการซื้อเหรียญก่อนนะครับ ก็ไปที่ Market นะฮะ แล้วก็ไปเลือกตรงที่เหรียญครับนะครับ เป็นสีเขียวๆนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของนะครับ สัญลักษณ์ของไอคอนนะครับ ตรงนี้ฮะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เราก็ทำการซื้อเหรียญนะครับ ซื้อเข้าไปนะฮะ จากนั้นเมื่อเราซื้อแล้วนะครับ เราก็ไปกดที่หน้า Home จากนั้นสังเกตนะครับ ตรงกลางจอจะมีคำว่าใช้ครับนั่นเองนะครับ เป็นรูปสีเขียวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เป็นไอคอนนะครับ ที่อยู่ประมาณอันที่นะครับ3นะครับ แถว2นะครับ อันที่3มากดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ใช้ KUB แลก Fee Credit นะครับ ซึ่งตอนนี้1 KUB นะครับ เท่ากับ 18 บาทนะครับ 48 สตางค์นั่นเองนะครับ แล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับ กดซื้อไปนะครับ ที่เราซื้อนะ ตรงนี้มันจะมี1 KUB อะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็ทำการแลกตรงนี้ ด้านล่างก็คือโบนัสนั่นเองนะครับ ถ้าเราแลก1 บาทถึง 19,999 นะครับ ก็จะได้ 5% นะ ถ้า 20,000 ขึ้นไปก็ได้เพิ่มอีก 10% นั่นเอง โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ ไปแลกกันได้นะ ถ้าใช้บ่อยนะครับ เหมาะสำหรับที่แบบว่าคนที่เทรดบ่อยๆ แล้วค่าธรรมเนียมมันยังไงอ่ะ มันก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นจ่ายค่าธรรมเนียมที 500-600 บาทก็ซื้อไปนะครับเผื่อไปเลยนะครับ ก็ได้ Fee Credit นั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ